สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ตอบให้ รายการที่จะพาทุกคำถามเรื่องชีวิตมาคุยกันแบบจริงใจสไตล์คนทำได้จริงครับ วันนี้ผมมีหัวข้อสนุกมากๆมาฝาก 30 วิธีหาเงินแปลกๆในโลกจริง ไม่ต้องพึ่งออนไลน์ ไม่ต้องสตรีม ไม่ต้องขายของออนไลน์ แค่เปิดตาเปิดใจโลกจริงมีเงินซ่อนอยู่เพียบครับ และแต่ละวิธีผมจะบอกด้วยว่าเริ่มยังไง และต้องระวังอะไร พร้อมลุยกันแล้วใช่ไหมครับไปเลย ช่วงแรกหาเงินจากของที่มีอยู่แล้ว 1. ให้เช่าห้องเก็บของ มีห้องว่างเก่าๆ เอามาปล่อยเช่าเก็บของไปเลยครับ เดี๋ยวนี้คนขายของออนไลน์คนย้ายบ้านมีของเยอะเก็บไม่พอ เริ่มต้น ปัดฝุ่นห้องจัดให้ดูสะอาด ลงประกาศในกลุ่มหมู่บ้านหรือตลาดชุมชน ข้อควรระวัง ทำสัญญาเช่าชัดๆ ระบุของที่ฝากได้ไม่ได้ ห้ามให้เก็บของผิดกฎหมายเด็ดขาด 2. เก็บเหรียญหยอดตู้แลกเงิน เวลาเดินผ่านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญตู้น้ำกด อย่ามองข้ามเหรียญตกพื้นครับ มันคือเงินจริงๆ เริ่มต้น เดินสำรวจแหล่งตู้บริการเยอะๆ เก็บเฉพาะเหรียญตกหรือติดค้างไม่หล่น ข้อควรระวัง ห้ามงัดห้ามแกะตู้โดยเด็ดขาด 3. เก็บขวดแก้วเศษเหล็กขาย ขยะของคนอื่นอาจเป็นเงินในกระเป๋าเรา ขวดเบียร์เศษเหล็กขายได้ราคาดีนะครับ เริ่มต้น เดินเก็บตามงานอีเวนต์ ตลาดนัด แยกขวดสีต่างๆก่อนชั่งขาย ข้อควรระวัง ใส่ถุงมือกันบาดมือเสมอ 4. เป็นเพื่อนเดินช้อปปิ้ง บางคนไม่มีเวลาเลือกของบางคนไม่เก่งเรื่องดีไซน์ นี่แหละ รับบท Personal Shopper ไปเลย เริ่มต้น โพสต์ในกลุ่มหมู่บ้านคอนโดหรือเพื่อน เสนอพาเลือกของคิดค่าบริการรายชั่วโมง ข้อควรระวัง ต้องซื่อสัตย์เรื่องราคาและไม่ชี้ของเกินงบ 5. ช่วยขนของมือสองไปขาย ของมือสองถ้าขนขายเป็นเรื่องเป็นราวได้เงินก้อนเลยนะครับ เริ่มต้น เสนอช่วยขนของไปตลาดนัดหรือร้านรับซื้อ ตกลงแบ่งเปอร์เซ็นต์ก่อนชัดเจน ข้อควรระวัง ต้องทำบัญชีคร่าวๆว่าขนอะไรบ้างเพื่อป้องกันปัญหา ช่วงที่ 2 หาเงินด้วยทักษะเล็กๆในชีวิตจริง 6. ล้างแอร์นอกสถานที่ ล้างแอร์หน้าร้อนนี่รายได้ดีมาก คนโทรตามเป็นว่าเล่น เริ่มต้น เรียนคอร์สสั้นๆ เรื่องล้างแอร์พื้นฐาน ซื้ออุปกรณ์เบื้องต้นปั๊มฉีดน้ำยาทำความสะอาด ข้อควรระวัง ระวังระบบไฟระบบน้ำรั่วต้องเช็คทุกครั้งหลังล้าง 7. เป็นล่ามเดินตลาด พูดอังกฤษได้แม้จะพอใช้ รับพานักท่องเที่ยวเดินตลาดเลยครับ เริ่มต้น ฝากโปสเตอร์ตามโฮสเทลโรงแรมย่านท่องเที่ยว คิดค่าบริการเป็นรอบหรือรายชั่วโมง ข้อควรระวัง ต้องพกบัตรประชาชนติดตัวกันความเข้าใจผิด 8. ให้เช่าเครื่องมือช่าง สว่านเลื่อยไฟฟ้า เครื่องมือในบ้าน อย่าปล่อยนอนเฉย เอาไปปล่อยเช่ารายวันได้เลยครับ เริ่มต้น โพสต์ในหมู่บ้านกลุ่มช่างท้องถิ่น คิดมัดจำค่าเช่าแบบแฟร์ ข้อควรระวัง บันทึกรายละเอียดเครื่องมือ สภาพทุกครั้งก่อนปล่อย 9. สอนปลูกต้นไม้ที่บ้าน ไม้ฟอกอากาศมาแรงมากใครปลูกเป็นมีรายได้แน่นอน เริ่มต้น เปิดคลาสสอนเล็กๆ 50 คน จัดเวิร์กช็อปที่สวนสาธารณะหรือหลังบ้าน ข้อควรระวัง เลือกสอนไม้ที่โตง่ายดูแลง่ายคนเริ่มใหม่ทำได้จริง 10. ทำเบาะรถจักรยานยนต์ตามสั่ง เบาะขาดเบาะเยินเปลี่ยนใหม่มันแพง เราทำเองถูกกว่า เริ่มต้น เรียนการเย็บเบาะจาก YouTube หรือคอร์สช่างเล็กๆ ลงทุนซื้อผ้าเบาะและเครื่องมือพื้นฐาน ข้อควรระวัง งานเย็บต้องละเอียดเพราะเบาะใช้ทนแดดฝน ช่วงที่ 3 งานแฮนด์เมดงานลงมือจริง 11. แกะสลักชื่อบนไม้หนัง ของขวัญยุคนี้ต้องมีชื่อเจ้าของเท่านั้นถึงจะพิเศษ ใครมือแม่นใจเย็น รับงานแกะสลักเงินดีเลยครับ เริ่มต้น ลงทุนชุดแกะสลักเบื้องต้นมีขายในออนไลน์ ฝึกจากแผ่นไม้บางหรือเศษหนัง ข้อควรระวัง ต้องซ้อมมือก่อนรับงานจริงเพราะแกะพลาดแก้ยากมาก 12. รับทำชุดปักผ้าพื้นเมือง บรรยาย ชุดพื้นเมืองสวยๆใส่ออกงานหรือแต่งแฟนซี ถ้าปักได้ลูกค้าเพียบ เริ่มต้น เริ่มจากปักผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอก่อน ส่งขายตามงานแฟร์ท้องถิ่นงานประจำปี ข้อควรระวัง ต้องศึกษาลายปักท้องถิ่นดีเคารพวัฒนธรรมด้วย 13. เปิดตลาดนัดหน้าบ้าน ถ้าบ้านติดถนนคนเยอะอย่าเก็บไว้เฉยๆ เปิดตลาดนัดเล็กๆทำรายได้เสริมได้เลย เริ่มต้น กางเต็นท์4-5เจ้าช่วงเย็นศุกร์อาทิตย์ โพสต์ในเพจหมู่บ้านเรียกคนมาขาย ข้อควรระวัง ขอติดต่อขออนุญาตเทศบาลก่อนเริ่มเพื่อถูกกฎหมาย 14. ทำสติกเกอร์แต่งรถแฮนด์เมด สายซิ่งสายแต่งรถชอบของไม่ซ้ำใคร ใครวาดลายเก่งตัดสติกเกอร์เองได้รวยเงียบๆเลยนะครับ เริ่มต้น เรียนตัดสติกเกอร์หรือใช้โปรแกรมง่ายๆวาดแบบเอง ตัดขายล็อตเล็กๆ ก่อน ข้อควรระวัง ใช้สติกเกอร์เกรดทนแดดกันน้ำจริงไม่งั้นหลุดง่ายเสียลูกค้า 15. บริการขัดรองเท้ากระเป๋าหนัง รองเท้าหนังกระเป๋าหนังขัดใหม่ มันฟินมาก และลูกค้าก็พร้อมจ่ายเสมอครับ เริ่มต้น ซื้อชุดน้ำยาขัดเฉพาะทาง รับงานขัดเล็กๆจากเพื่อนบ้านก่อน ข้อควรระวัง ทดสอบน้ำยาก่อนขัดเต็มใบบางชนิดกัดสีได้ ช่วงที่ 4 ขายของหรือบริการที่คนอื่นมองข้าม 16 เก็บผลไม้ริมถนนมาขาย มะม่วงขนุนหล่นข้างทางอย่าปล่อยทิ้งนะครับ เก็บมาล้างสะอาดตั้งแผงขายได้เลย เริ่มต้น เลือกเก็บจากพื้นที่สาธารณะเท่านั้น ตั้งโต๊ะเล็กๆ ขายหน้าบ้านหรือฝากร้านผลไม้ ข้อควรระวัง ห้ามเก็บจากพื้นที่ส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต 17 เป็นทีมทำความสะอาดหลังอีเวนต์ หลังจบคอนเสิร์ตงานวัดงานกีฬา ขยะเพียบ ทีมทำความสะอาดรายได้ดีมากครับ เริ่มต้น เสนอแพ็กเกจทีมเก็บขยะกับ organize เล็กๆ เตรียมถุงขยะอุปกรณ์ครบ ข้อควรระวัง ต้องทำงานแข่งกับเวลาและต้องแต่งตัว safety 18 เช่าเครื่องเสียงให้ปาร์ตี้เล็กๆ งานเลี้ยงงานวันเกิดเล็กๆ ใช้ไมค์เครื่องเสียงเสริม ถ้ามีอยู่อย่าปล่อยให้ฝุ่นเกาะครับ เริ่มต้น ประกาศปล่อยเช่าในกลุ่มหมู่บ้านเพื่อนๆ จัดแพ็กเกจให้เช่าง่ายเช่นเซ็ตพร้อมไมค์ ข้อควรระวัง เซ็ตค่าประกันความเสียหายไว้ก่อนปล่อยของ 19 พ่นสี ซ่อมสีจักรยานวินเทจ จักรยานเก่าๆนี่ตลาดนักสะสมเขารักเลยครับ พ่นสีใหม่ขัดเงาซ่อมเบาๆ เพิ่มราคาได้หลายเท่า เริ่มต้น ฝึกพ่นเฟรมจักรยานเก่าเองก่อน ลงขายในกลุ่มนักปั่นวินเทจ ข้อควรระวัง ใช้สีเฉพาะจักรยานเพราะสีทั่วไปไม่ทน 20 สอนงานฝีมือเด็กๆ บรรยาย เสาร์อาทิตย์เปิดคลาสงานฝีมือเด็กๆ ก็หาเงินได้ ทั้งพ่อแม่เด็กทั้งเด็กชอบหมดครับ เริ่มต้น เริ่มจากกิจกรรมง่ายเช่นพับกระดาษทำโมบาย เปิดคลาสเล็กๆ ในหมู่บ้าน ข้อควรระวัง อุปกรณ์ต้องปลอดภัย 100%ไม่มีของมีคม ช่วงที่ 5 ไอเดียทำเงินเบาๆ แต่ได้จริง 21 เดินขายดอกไม้หน้าร้านอาหาร ดอกไม้สดๆ วางขายหน้าร้านอาหารค่ำๆขายดีมากครับ เริ่มต้น รับดอกไม้จากตลาดเช้ามาแบ่งพวงขาย เลือกจุดขายใกล้ร้านอาหารที่คนเยอะ ข้อควรระวัง ต้องระวังไม่เกะกะทางเดินหรือฝ่าฝืนข้อห้ามพื้นที่ 22 รับแพ็คสินค้าแฮนด์เมด สายมือเบาแพ็คของเร็ว อย่าพลาด โรงงานเล็กๆ ร้านออนไลน์จ้างแพ็คเพียบ เริ่มต้น เสนอบริการในกลุ่มขายออนไลน์ท้องถิ่น แพ็คเป็นชุดหรือคิดราคาต่อชิ้น ข้อควรระวัง แพ็คให้เนียบไม่หลุดระหว่างขนส่ง 23 เปิดคลาสโยคะกลางสวน ไม่ต้องมีสตูดิโอหรู เสื่อโยคะ สวนสาธารณะ ครูใจดีก็เปิดคลาสได้แล้ว เริ่มต้น เปิดฟรีคลาสหลองตลาดก่อน เก็บค่าสมัครรอบถัดไป ข้อควรระวัง ต้องมีใบรับรองครูโยคะขั้นพื้นฐาน 24 บริการเช็ดกระจกตึก อาคารออฟฟิศต้องเช็ดกระจกตลอดปี รับงานเช็ดกระจกรายครั้งรายเดือนรายได้ดี เริ่มต้น เริ่มจากงานระดับ 2-3 ชั้นก่อน ลงทุนซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาด ข้อควรระวัง ใส่อุปกรณ์ safety ตลอดป้องกันอุบัติเหตุ 25 ขายขนมหน้ารถไฟฟ้า ตอนเช้าเย็นคนแน่น ขนมง่ายๆ เช่นพายเครปขายดีจัดๆเลยครับ เริ่มต้น เตรียมของเบาพกพาง่าย ขออนุญาตพื้นที่ตั้งแผงเล็กๆ ข้อควรระวัง ต้องระวังอาหารบูดเพราะอากาศร้อน 26 ขายของขบเคี้ยวหน้าออฟฟิศ บรรยาย ออฟฟิศใกล้หมดชั่วโมงเบรก เมื่อไหร่ขนมหมดเมื่อนั้น เริ่มต้น ซื้อขนมเบเกอรี่ขนมถุงเล็กมาตั้งโต๊ะขายช่วงพักเที่ยง ข้อควรระวัง ดูวันหมดอายุสินค้าให้ดี 27 รับสแกนเอกสารเก่า หลายองค์กรมีเอกสารเก่าเยอะมาก รับจ้างสแกนเป็นไฟล์ดิจิทัลเลยครับ เริ่มต้น ซื้อเครื่องสแกนเร็วแบบ A4 A3 เสนอแพ็กเกจเหมาเอกสาร ข้อควรระวัง ต้องเก็บความลับเอกสารลูกค้า 28 ซ่อมร่มเก่า ร่มหักร่มเสียถ้าซ่อมเป็นขายดีมากนะครับ เริ่มต้น ฝึกซ่อมร่มง่ายๆ เช่นเปลี่ยนแกนจาก YouTube รับงานซ่อมตามตลาดนัด ข้อควรระวัง ต้องมีอะไหล่สำรองเผื่อ 29 ขายชุดปลูกผักไฮโดรโปนิก ยุคนี้คนอยากปลูกผักเองที่บ้าน ขายชุดปลูกสำเร็จรูปนี่แหละครับรวยเบาๆ เริ่มต้น จัดเซ็ตชุดปลูกง่ายๆ มีถาดมีปุ๋ย ฝากขายร้านเกษตรเล็กๆ ข้อควรระวัง อธิบายวิธีปลูกให้ชัดลูกค้าจะได้ไม่ทิ้งกลางทาง 30 รับเขียนป้ายเมนูร้านอาหาร บรรยาย เขียนสวยเขียนชัด แค่ป้ายเมนูร้านกาแฟก็ทำเงินได้แล้ว เริ่มต้น ฝึกเขียนป้ายด้วยชอล์กปากกา เสนองานกับร้านกาแฟร้านอาหารใกล้บ้าน ข้อควรระวัง ต้องกันน้ำกันฝนได้บ้างไม่งั้นป้ายเละ เห็นไหมครับ หาเงินไม่จำเป็นต้องออนไลน์ไม่จำเป็นต้องดัง แต่ต้องลงมือทำจริงๆ เท่านั้น เริ่มจากเล็กๆ ที่มีเริ่มจากสิ่งที่ถนัด แล้วคุณจะพบว่า โลกจริงมีโอกาสเต็มไปหมดเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามตอบให้ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ที่เราจะตอบทุกคำถามในใจคุณด้วยหัวใจเหมือนเดิมครับ